สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมือนมีนัดต่อใบขับขี่นะคะห้าปีเป็นห้าปีนะคะซึ่งไม่แน่ใจว่า ขนส่งเขาจะเปิดหรือเปล่านะคะเพราะว่าเหมยจองจองคิวล่วงหน้าทางออนไลน์นะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีประกาศนะคะ เรื่องโควิดระบาดนะคะทำให้รัฐบาลนะคะประกาศว่า ให้หน่วยงานราชการนะคะ งดให้บริการนะคะระหว่างวันที่สิบหกเมษายนนะคะจนถึง สิ้นเดือนเมษาก็คือสามสิบเมษายนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเหมยมีใบนัดนะคะใบนัดซึ่งได้ลงทะเบียนออนไลน์เรียบร้อยนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปที่กรมขนส่งค่ะดูว่าเหมยจะ ได้ต่อ ใบขับขี่นะคะสำเร็จหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามไปดูกันที่กรมขนส่งค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ แล้วก็ หมวยได้อบรมออนไลน์เรียบร้อยนะคะซึ่งก่อนก่อนหน้าวันนี้ค่ะที่จะไปเนี่ยก็ได้มีการโทรสอบถามที่กรมขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า คือติดต่อไม่ได้นะคะวันนี้ก็เลยเสี่ยงลองไปดูนะคะว่า จะสามารถ ต่อใบขับขี่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันที่กรมขนส่งค่ะ ตอนนี้ถึงกรมขนส่งแล้วนะคะหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ วันนี้รถก็เยอะ มากเหมือนกันนะคะไม่รู้จะมีที่จอดไหม คิดว่าน่าจะต้องมาต่อคิวตรงนี้นะคะตรงนี้ ตอนนี้ถึงคิวขนส่งเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์นะคะ เหมือนลืมใบเอ่อใบรับรองแพทย์นะคะ ตอนนี้กำลังวิ่งไปเอาใบรับรองแพทย์อยู่นะคะ เดี๋ยว ลองดูว่าจะได้ ทำไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ แล้วเหมยนัดไว้ตอนเก้าโมงนะคะ ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่ทุลักทุเลลืมใบรับรองแพทย์นะคะแล้วเหมือนนัดไปที่เก้าโมงนะคะ แล้วเวลามันเลยเก้าโมงไปแล้วนะคะ แล้วก็เลยไปต่อคิวอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่ได้ใบรับรองแพทย์มานะคะ ก็ปรากฏว่าพนักงานก็ให้ให้ยื่นเอกสารได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ไปเดินเรื่องทดสอบสมรรถภาพนะคะ ทางสายตา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ต่อใบขับขี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ที่เอ่อจองคิวนะคะ ผ่าน แอปนะคะ ที่จองคิวทำใบขับต่อใบขับขี่นะคะ สามารถมาต่อได้เลยนะคะ กรมขนส่งยังเปิดอยู่นะคะ แต่ยังไงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม ไปอบรมออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเออช่วงวันที่ สิบหก เมษายนถึง สามสิบ เมษายนเนี่ย เขาจะไม่ได้เปิดอบรมนะคะ เพราะว่าเขาจะให้อบรมออนไลน์ไปเรียบร้อยเลยนะคะ พอมาถึงกรมขนส่งเนี่ย ก็ให้ไปแค่ทดสอบสมรรถภาพนะคะ ทางร่างกายแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้เดินเรื่องแบบว่าอย่างรวดเร็วด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองคิวนะคะ ก็สามารถที่จะมา ในเดือนถัดไปนะคะ เพราะว่าเออของหมวยเนี่ยจองตั้งแต่เดือนกุมภานะคะ ได้คิวเดือนเมษานะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าใครใกล้จะหมดอายุนะคะ แนะนำให้ต่อ เอ่อแนะนำให้จองคิวนะคะล่วงหน้าเลยนะคะ จองคิวล่วงหน้าเลย เพราะว่าคิวค่อนข้างยาวนะคะ แล้วแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ได้ให้แบบว่าเอ่อ walk in เข้ามาที่กรมขนส่งโดยตรงนะคะ จะให้จองคิวผ่านแอปจะมากกว่านะคะ ใครไม่มีแอปนะคะ ก็ เอ่อเข้าไป search ใน Google ได้เลยนะคะว่า วิธี จองคิวนะคะ ต่อใบขับขี่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ